Challenge วันนี้ก็คือเป็น challenge ที่เหมาะกับเจแล้วก็พี่นินมาก
ค่ะ
ก็คือเป็นทายศัพท์วัยรุ่น
อ๋อ
ตายแล้วดีจังเลยได้มาเรียนศัพท์วัยรุ่น
ตอบถูกปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะโดนเขียนหน้าโดยลิปสติก แต่ทีเนี้ยเราจะไม่มีการกดกระดิ่งแช่แล้วก็คิดนะคะ กดเสร็จภายใน3 วิ
อืม ไม่ต้องมองหน้าฉัน
ไหนน้องแป้งลองยกตัวอย่างประโยคสิ
บูด
เดี๋ยวนะยกตัวอย่างได้ไงก็เราจะทายอยู่เนี่ยแล้วท่านมายกตัวอย่างได้ไงอ่ะ
เหมือนฉันเลย
คราวหน้านะแม่ขอข้างนี้ข้างหนึ่งนะพอข้างนี้ปั๊บแล้วก็ยืดเข้าใจไหม
ใช่ถูกต้องแปลว่า
คิดเอง
ไปเก่งซะแล้ว
ตีความสิตีความอ่ะ
อย่าตีความเลยตีคนดีกว่าตรงเนี้ยมาเอาเลย สู่คิด
คิดออกยัง
อยากกินของเปรี้ยว
ไม่ยอมเนี่ย
แบบยมอะ แท้แด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือผู้ชนะของรายการนี้มาต่อเนื่องยาวนานซะเหลือเกินเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว Challenge เย้ คึกคักหน่อยหนูไม่ใช่ว่าแพ้ทุกสัปดาห์แล้วจะมาทำหงอยๆอย่างนี้
ไม่ได้ทำหงอยนี่กำลังคิดว่าโอ้โหสงสัยน้องฉัดแจ้งเกิดเต็มตัวแล้วเนี่ย
นะ อะไรเหรอ
มาพร้อมอุปกรณ์แต่งหน้า
and the dog and the chat อีกแล้วเหรอ
คนไป follow เยอะแล้วสิ
โอ้โหตอนนี้ลูกจะบอล4
สี่คน
อ้าว <laughs> 4 คนแล้วกูจะไปทางไหนล่ะ ก็จะบอกสัก
40,000
ไม่เคยนัดอยู่แล้วมุกอะบอกเลยตรงนี้มันเลยเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวสิหัวช้า
อ๋อเหรอ
เกิดมาก็คนเรียนหนังสืออย่างเดียว
โอ้โหอย่างเงี้ยไปดึงเป็นผู้ทรงภูมิอีกแล้วอ่ะยังไงโปรดิวเซอร์ executive producer co-producer and
ตำแหน่งเยอะมากแสดงว่าเงินเดือนก็
the เท่าเดิม
<laughs>
กูไปลดก็ดีแล้วตอนเนี้ยว่าไงวันนี้มีอะไรมาให้เล่น
Challenge วันนี้ก็คือเป็น challenge ที่เหมาะกับเจแล้วก็พี่นินมาก
ค่ะ
ก็คือเป็นทายศัพท์วัยรุ่น
อ๋อ
แต่ละปีแต่ละช่วงเขาก็จะมีศัพท์ใหม่ๆขึ้นเยอะในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่า ภาษาคำมันๆฮิตๆอ๋อแบบพวกจ้าบหลอยถ้อยไม่มะเลยว่ะอะไรเงี้ย
ใช่
เจ๊เลิกพูดเถอะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาจะรู้กันหมด
ไม่ได้
เจก็วัยรุ่นยุคเจไงพวกเนี้ยพี่ก็ไม่ได้หรอก
โหให้นายแต่งตัวโคตรมะเลยว่ะเนี่ยไม่ได้อะไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อ มะ
ไม่เก็ตเลย
มะไงแบบมะกันนะสมัยก่อนมะกันแบบแฟชั่นแบบมะกันใช่ไหมพูดสั้นๆเฮ้ยโคตรมะเลยนายอย่าหลิมกิบเนี่ยวะอย่างนี้อย่ามาบจะมะกันเลยดีกว่าเนี่ยมันจะมีคำของมันอยู่
อ๋อมากัน
หรอ
ไม่มีใครเข้าใจกูเลยเนี่ย
ประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นคำของสมัยนี้ก็คืออัปเดตล่าสุด
มึงด่ากูดีกว่าแป้งอะไรเงี้ย มึงด่ากูดีกว่าอ๋อคือนี่อัพ patch แล้ว อัพ patch แล้วโอเคโอเค
ใช่ค่ะ อัปเดตล่าสุดวันนี้เรามา
ไอ้ของกูไม่อัพมากี่ปีแล้ววะเนี่ย
ไม่น่ามีใครทายได้หรอกวันเนี้ยก็เจ้าๆกันไปไม่ต้องโดนลงโทษด้วย
เฮ้ยจบเจ้าไม่แล้วหรือถือว่าบือกันไปบือเฮ้ยนี่คำอีกไหมบือ
อ่ะ
อ่าบือบือ
นะ ถือว่า
เออ
ฉันก็ไม่น่าดีกว่าแกเลยว่ะแต่วัยรุ่นเนี่ยแต่ว่าพี่ไม่เคยโดนเทนะ
มา ไอ้เหี้ย
อื
มันก็ไม่ได้ใหม่หรอกไม่ต้องภูมิใจมาก
อ๋อเหรอ <laughs> เนี่ยใหม่สุดละ
แหมทำหน้าภูมิใจพี่ไม่เคยเดินเทนะ
วันนี้บทลงโทษจะไม่ได้แบบว่าทายเกมก็คือตอบถูกปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็จะโดนเขียนหน้าโดยลิปสติก
ใหม่แล้วเหรอ
เขียนนี่คือกี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
คือห้ามยกมือออกจากหน้าเลยหนึ่งครั้งถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขียนแบบด่าเป็นประโยคไม่ได้
เดี๋ยวไม่ต้องถึงเขียนหรอกอย่างนั้นนะพูดเลยถ้าเยอะ
ให้ขีดได้แต้มเดียว
ใช่ค่ะขีดได้แต้มหนึ่งแต่ทีเนี้ยเราจะไม่มีการกดกระดิ่งแช่แล้วก็คิดนะคะกดเสร็จภายใน3วิ
อ๋อ
ไม่ต้องมองหน้าฉัน ไม่เคยพร้อมปรากฏทันที ไม่จะถึงฮุกอยู่แล้วนะอะไรนะ
อ้าวก็แหมมัน
เนี่ยแหมนี่อีกคำหนึ่งนะคำวัยรุ่นนะแหมเนี่ยวัยรุ่นนะเนี่ย
แข่งเลยไป จบไป
ไปยั่วแต่ละ
คำแรก
แล้วไม่ให้ทายว่าอะไร
เดี๋ยวเล่นไปก็รู้แหละถามมาเยอะแยะ
อ้าว มันไม่แน่นี่กติกายิ่งมาอยู่กับร่องกับรอยอยู่
เดี๋ยวจะบอกคำให้ดูว่าคำเนี้ยแล้วก็ให้ทายความหมาย
อ๋อโอเคโอเคมา
ไป คำแรกนะคะ บูด
เน่าเสียมันตรงตัวบูดคือเน่าเสียแกงบูดหน้าบูดเฮ้ยทำไมทำหน้าบูดบึ้งตึง เนี่ยชัดเจนไม่ได้ยากอะไรนี่ศัพท์วัยรุ่นก็ถือว่านี่วัยรุ่นอยู่
มันไม่ถูกซะทั้งหมดอะเจ๊
อ้าว เดี๋ยวไปคุยซะเยอะเลย
ถูกแค่ประมาณ10%
โอ้ไม่ถูกดีกว่าถ้างี้ไม่ใช่ว่ามือมาเอาใจกูว่าถูก 10% ไม่ต้องถูกเลยอย่างนี้
ไม่แล้วเราจะทายยังไงให้ถูก
ตายเลยตายอย่างนี้ตายเลย
ไหนน้องแป้งลองยกตัวอย่างประโยคสิ
บูด
เดี๋ยวนะยกตัวอย่างได้ไงก็เราจะทายอยู่เนี่ยแล้วให้มันยกตัวอย่างได้ไงอ่ะ
เหมือนเฉลย
ข้ามก่อนละกันไม่ได้อ่ะ
อ่ะแสดงว่าข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนอ่ะ
เออยากอ่ะ
เฉลยเลยละกัน
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
บูดแปลว่าแบบไม่โอเคไม่ work อย่างเช่นแต่งตัวแบบเนี้ยแกว่าฉันได้ป้าชุดเนี้ย
อ่า
บูด
เอาเหรอตายแล้วดีจังเลยได้มาเรียนต่อไปรุ่น
อ๋อ
เหมือนไม่ได้เล่นเกมแล้ว
เอาแล้วพี่เจอ
เหมือนว่าเข้าคลาสแล้วตอนเนี้ย
พี่กลับบ้านนะพี่จะเมมชื่อเจ๊ดำว่าบูดเลย
เลย
บออูดาบูด
เฮ้ยพี่นินเฮ้ยเราแต่งตัวเป็นไงเราแต่งตัวจ้ามเหรอวะ
บูด
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะตัวอย่างตัวอย่าง
งี้เริ่มเข้าใจนะงี้โอเคอย่างงี้เคลียร์
เอาถ้าข้อนี้ผิดทั้งคู่งี้โดนทั้งคู่ปะ
ฉันเพิ่มให้
ไม่มีใครผิด
อืม
ละกันอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เออเกมอย่ามาเดี๋ยวพี่จะบูดแล้วนะนี่เริ่มบูดแล้วนะเรา
<laughs> แหมพอได้คำหนึ่งใช้ยาวเลยทีนี้
โอ้ยดูแก่แก่ว่ะเจ๊เล่นอะไรกันวะเนี่ย
อ่ะคำต่อไปพศ
พศ
พศ
นี่เราก็
อันนี้คำหมายดีหรือไม่ดี
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกคิดว่าไม่ดีเออแป้งแค่ให้ทายว่าดีหรือไม่ดีดีกว่าพี่ว่า
เดี๋ยวเงานี่เขียนหน้ากูเลยดีกว่าถ้าเงี้ยมันจะง่ายกว่า
ใช้ได้ทั่วๆไป
ใช้ได้ทั่วไปพศ
แบบว่าทำอาหารได้น่ากินจังเลยพศ
พศ
เพื่อนสาว
ถูกต้อง เพื่อนสาวหรือว่าพี่สาวนั่นเอง
แป๊บนึงนะหัวเราะสะใจมากอย่างงี้
ดีใจมากเลยอ่ะ
ไม่ห่วงรางวัลนางนพมาศที่เคยได้มาตอนป .4 เลยอะ
ป.6
สามสมัยซ้อนแล้วกัน4 ถึง 6อ๋อนี่ถูกใช่ไหมเพื่อนสาวถูกเหรอ
ใช่เพื่อนสาวหรือว่าพี่สาวใช้ได้ทุกบริบท
อ่ะพศมาให้ฉันแต่งหน้าหน่อยจ้ะมามาพศ
ก่อนที่พศจะแต่งหน้าพศว่าพอเถอะ
เร็วๆอย่าให้บูด
ดี
นาง request มาว่าขอรอบดวงตา โอ้ดูดีขึ้นนะเนี่ยอ้าวยกมือซะละ
หนึ่งขีดแล้วหนึ่งขีด
อ่ะหลบจบอย่างนี้จบ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอายไลเนอร์มา
อ่า เฮ้ยมันจะไม่มีแล้วก็ได้นะอาจจะชนะก็ได้นะ
พศสวยจังเลยพศ
เออพศ
เป็นไงสวยไหม
ดูดีอ่ะ
คราวหน้านะแม่ขอข้างนี้ข้างหนึ่งนะพอข้างนี้ปั๊บแล้วก็ยืดใช่ไหม
อ่ะคำนี้ง่ายได้อยู่
โอเคไง
ไม่ใช่
ไม่ได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่โอเค
ได้อยู่คือไม่โอเควะ
เฮ้ย ไม่โอเคเหมือนที่เวลาฉันถามกับพี่นินฉันเล่นกีตาร์เนี่ยสตัมเงี้ยโอเคไหมได้อยู่นะเจ๊เนี่ยไม่ได้นี่คือไม่ได้
อะไรที่มีคำว่าอยู่อยู่ท้ายประโยคอะค่ะมันจะไม่ได้อย่างเช่นสวยอยู่ก็แปลว่าไม่
เหรอ
อ่า
สวย
โอ้ยตายละภาษาไทยยุคใหม่
อ่า พี่นินเงินที่ฉันยืมแกไปอ่ะคืนอยู่
แปลว่าไม่คืน
ไม่คืน
ถอดมาค่ะคุณ
เจ๊ฉันอารมณ์ดีอยู่
เอา
อ๋อแปลว่าเบื่อ
บูด
ไม่ได้สิกฎกติกาก็ต้องเป็นตามนั้น
เจ๊ผิวฉันเนี่ย
เอาอีกแล้ว
คือ
งอแงตลอด
จะปะ ไม่ใช่คือแบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนวดหน้ามานะก็เพื่อรายการเจนะ
อืมอืมอืม
เออเนี่ยแล้วเจมาทำใช่ปะมันก็จะแบบผิวไม่ดีไง
อ๋อ
ระยะยาวไม่ดีเจก็แต้มแบบจิ้วๆแบบน่ารัก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเป็นไอ้นี่เลยซาลาเปา
ไส้หมูนะฮะคุณลูกนี้
โอเคนะได้อยู่นะ
โอเคโอเคโอเคได้อยู่
อ่ะคำนี้เห็นบ่อยทิป
ปลอมเที่ยวทิปเที่ยวปลอม
ก็ถือว่าถูกก็คือเป็นใดๆในจินตนาการที่ไม่มีอยู่จริง
ๆใช่
แหมรีบใช่ใช่ รีบใช่ใช่
มาค่ะน้องฉัดหลังจากที่แต่งหน้าให้คนอื่นมานาน
เนี่ยแกอย่าลืมนะแกแต่งให้ฉันนะเอาให้ฉันสวยนะ
เอาข้างนี้ไปก่อนอายไลเนอร์ก่อนเจ๊หลับตาคิดดูนะปกติคนอื่นก็อายไลเนอร์สีดำเจ๊อายไลเนอร์สีชมพูค่ะเอายาวไปถึงนี้เลยถึงคิ้วเลย สวยลืมตามาดินี่
ได้อยู่
สวยเจ๊
สวยใช่ไหม
เกิดสวยมากสวยทิพย์ปะเจ๊
อ่าคำต่อไปจะแล้วไหม
จะมีเรื่องกันไหม
ยังไม่ใช่
จะแล้วไหม
จะแล้วไหม
จะจบกันไหม จะจบกันไหม
อ่าใช่ถูกต้องแปลว่าจะจบเรื่องนี้ไหมจะเสร็จได้หรือยัง
เห็น
อ๋อ
จะแล้วไหม
ไหม คิดเอง
ไปเก่งซะแล้ว
ตีความสิตีความอ่ะ
เอออย่าตีความเลยตีคนดีกว่าตรงเนี้ย
หน้าเจจะแล้วไหม
เอาตรงไหนดีแป้งเอาตรงไหนดี
เออเนี่ยหน้าฉันจะแล้วไหมอืมเร็ว
เอาใต้ตาเนี่ยแหละ
หลายบูดแล้วนะ
ใต้ตาเนี่ยแหละมันยังไม่สวยนี่นะคะนี่นะคะ อายไลเนอร์สีชมพูนะคะไปออกมันโทษทีนะน้องแป้งไม่ได้อยากจะสองทีแต่มันไม่ติด
อืม ไปขอโทษมันทำไมล่ะขอโทษคนนี้สิ
ค่ะสวยเลยเจ๊เข้าตาเหรอ
ไม่ได้เข้าตาเล่นหูเล่นตากล้องอยู่
เดี๋ยวให้น่ารักเป็นแมว3ขีด
ไม่ได้มันทีละขีด
ก็อีก3ข้อ
โอ้โหนี่กูจะแพ้เขาลวดขนาดนี้เลยวะเนี่ย
อ่ะคำต่อไปความโป๊ะเท่ากับศูนย์
ความโป๊ะเท่ากับศูนย์ความโป๊ะเท่ากับศูนย์
โป๊ะนี่แปลว่าเหมือนผิดพลาดพัง
อ่า
ความโป๊ะเท่ากับศูนย์คือเลิศคือดีเยี่ยม
อ่าถูกต้องแปลว่าดีงามหาจุดบกพร่องไม่ได้
จริงเหรอ
จริงกรรมการบอก
เช่นพี่นินสวยอย่างเงี้ยความโป๊ะเท่ากับศูนย์
ไหนเชื่อ
เชื่อยัง เดี๋ยวทีนี้มึงเชื่อขึ้นมาเลย
เชื่อเลยอะถอดอย่างเลยดีเลย
มาฉันว่าปากแกซีดไปวันนี้เติมปากหน่อย แหมสนุกขึ้นมาละ
เออสมแล้วที่มันเป็น makeup artist ชื่อดัง ของวงการ
สวย
น้องฉัดที่มี follower กว่า
40,000เหรอ
สี่คน
เดี๋ยวมันได้ตรงนี้
เออ
อ่ะต่อไปมาเอาอะไร
มาเอาอะไร
มาเอาอะไร
ตรงตัว
ยังจะเอาอะไรอีก
ยังไม่ถูกยังไม่ใช่
มาเอาอะไร
คงลืมของแหละเจ๊
ไม่ใช่ ศัพท์วัยรุ่น
อะไร
ไอของเราเนี่ยศัพท์คนแก่ลืมอะไร
มาเอา
แล้วก็ตะโกนออกมาจากบ้านมาเอาอะไร
อะไร ต้องลืมของดีวะ
ใช่ ไอคนนั้นแบบลืมของไอ้คนไหนก็ถามมาลืมอะไร อันนี้ศัพท์เราสองคนเวลาเราลืมอะไรอะมาเอาอะไร
เบื่อเล่นเกมกับคนแก่
กลับมาทำไมประมาณว่าแบบ
ไม่ใช่อะเจ๊โบราณมาก
จริงเลย
ก็เหมือนที่ฉันได้อะ
เอ้าเขาก็ถามอยู่แล้วมาเอาเลย ไม่ใช่เหรอวะ
มาเอาอะไร
ลืมของ ฟันปลอมมาวางอยู่หน้าห้องน้ำ
ก็เหมือนแบบหงุดหงิดน่ะน่าจะอารมณ์แบบอยากมีเรื่องเหรอหรือไง
หยิบมาให้หน่อย ใช่อยากมีเรื่องเหรอ
เออ
ตัวอย่างยังไงดีเพราะว่ามันก็แบบ
เฉลยไปเลยเหอะน้องแป้งเสมอเสมอกันไป
อ่ะโอเคคำนี้มันหมายความว่าเรางงอ่ะเรางงว่าเขามาทำแบบเพื่ออะไรมาเอาอะไร
เอ้า
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่ามีความงงเกิดขึ้น
ใช
ก็หงุดหงิดไงเพื่อแค่ไม่ได้พูดว่าเพื่อเอง
่
นู่นหงุดหงิดมานู่น กรรมการอยู่นู่นนี่มองได้มันยังหงุดหงิดกูเนี่ย
มาเอาอะไร
ไม่ได้ไม่ได้อย่างเราสองคนต้องไม่ใช่สำเนียงนี้เอาใหม่
มาเอาอะไร ลืมของ
มาเอาเลย
อ่ะคำต่อไปภัยความมั่น
ภัยความมั่น
ไปความมั่น
ก็แบบมั่นเกินอ่ะ
มันเกิดแล้วก็
ก็โดนอะไรสักอย่างที่ไม่ดี
อ่าถูกก็ได้ถูกถูก
เออ
มันจะเป็นเวลา
ก็อย่ามามั่นเกิน
ใช่มันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเวลามั่นใจอะไรสักอย่างเกินไปแล้วมันล้มเหลวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบภัยความมั่น
เออ ไหนแล้วไหนน้องแป้งลองยกตัวอย่างประโยคสิ
อย่างเช่น
ถูกได้ไง กูยังคิดไม่ทันเลยถูกได้ยังไง
อย่างเช่นเวลาแบบว่าเจ๊ดำอย่างเงี้ยขิงว่าฉันชนะแน่ๆเกมเนี้ยแต่พลิกไปเป็นพี่นินอย่างเงี้ยก็จะถูกเยาะเย้ยว่าแบบเป็นภัยความมั่น
อ่า ใช่แบบวันนี้ใช่ป่ะ เนี่ยภัยความมั่นนะจ๊ะ
อ๋อ
ตรงไหนดีคะตรงไหนที่ยังไม่ดีอีก
น่าจะทั้งหน้าแหละดูแล้ว
แป้งเอาตรงไหนดี
SMS บอกว่ามีตรงจมูก
กูว่าเป็นคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ดีกว่ามั้ง
เอาเปลี่ยนสีบ้างดีกว่า เราต้องไฮไลท์หน่อยสองข้างนะเริ่มจากข้างนี้ก่อนอันนี้ทำให้จมูกเจ๊ดั้งโด่งเขาเรียกว่าแรงเงาขอบ
มันต้องเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยว อ๋อนี่ข้างหนึ่งก่อน
ข้างหนึ่งเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งมานะเจ๊จะโด่งเลย
ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ข้างเด็ดไปก่อน
อ่ะ
ที่เจรู้สึกเมื่อกี้มันจะเป็นกริยามาเอาอะไร
อ๋อความรู้สึกแบบตะกี้นี้คือจะอะไรกูอีกอะไรงี้มาอะไร
มาเอาอะไร
เดี๋ยวจำไปพูดกันฉันไลฟ์สดในเพจหรือทำคอนเทนต์เวลาคนคอมเมนต์มามาอะไร
ใช่อย่างเช่นแบบเจ๊ไลฟ์สดอยู่ดีๆแล้วแบบมีคนพิมพ์อะไรก็ไม่รู้มาแล้วก็มาเอาอะไร
อันนี้ต้องสำเนียงนี้เนาะ อ๋อ
นี่เนี่ยน้องแป้งก็สอนให้เจ๊
ไม่ work ไม่ work ไม่เข้าปากมาเอาเลย
in trend นะ
อันนี้เข้าปากกว่า
อ่ะคำต่อไปสู่ขิต
เหมือนประมาณว่าจบสิ้นแล้วพังพินาศทุกอย่างสู่ขิต
อีกนิดนึงเจ๊อีกนิดนึงอีกนิดนึง คล้ายๆแล้ว
สู่ขิต
คิดออกยัง
เหมือนแบบจบสิ้นและสิ่งที่ทำมาไปสู่ขิตเลยนี่
ไม่เห็นแตกต่างจากกันเลย
ก็กูคิดออกแค่นี้ เก่งนะก็ทายสิ
ลองมันประโยคหน่อยแป้ง
สู่ขิตแล้วสู่ขิตในวันที่ดือ
อ่ะเพิ่ม
สุขิตในวันเลยนะ
ไอ้สู่ขิตกูยังไม่ได้เลยมึงไปเพิ่มในวันที่ดึงมาอีกแล้ว
ทนมาสุดละ
เหมือนกูเปี้ยเลย
ยังไม่ใช่
เหมือนตะกี้เปี้ยเลยพูดไปสองรอบแบบ
สู่ขิตแล้วในวันที่ดึงเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
นั่นน่ะดิกูยังไม่ได้สู่ขิตเลยมึงไปเพิ่มในวันที่ดึงมาอีก
เราอยู่ประเทศเดียวกับน้องเขาบอก
กูเกิดยุคสุโขทัยตอนปลายวะเนี่ย นี่ตอนนั้นที่เกิดพระปรางสามยอดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตเลยนะ ไม่ได้เฉลย
ไม่ไหวแล้วกินน้ำดีกว่า
อ่ะ สู่ขิตเนี่ยมันมาจากคำว่าสู่สุคติ
อ๋อ
ก็ใช่ไงพี่ก็คิดอย่างนั้นนะก็สิ้นสุดแล้วไง
มันจะต้องเหมือนประมาณว่าแบบตายหรือว่าสู่สุคติก็คือ
อ๋อตายเลยคือหนักเลยอันนี้แต่ว่าภาษาวัยรุ่นใช้คำว่าสู่ขิต
ไม่แต่เราใช้กับเพื่อนที่เวลาจากไปอย่างนี้หรอ
อ้าวเหมือนใช้นี่
แทน RIP หรอ
นี่แกวันก่อนนะเว้ยจำได้ไหมอีเบิ้มอ่ะที่เคยเรียนกับเราม.ปลายอ่ะนี่ล่าสุดไปแล้วสู่ขิตแล้วย่ะนี่เหรออ๋อแบบ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่แต่เป็นอรรถรส
เมามอยเมามอย อรรถรสในการเล่าไง
คือตายจริงๆใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช้กับคำว่าตายหรือว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
จริงๆจะ
เฮ้ย
โอเคโอเค
ใช้แค่คำว่าขิดคำเดียวก็ได้
เฮ้ย
อ๋อโอเคเหมือนกับหมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่แก จิ้งจกที่บ้านฉันสู่ขิตว่ะเจอประตูหนีบ
เออจิ้งจกขิดละ
อ๋อ โอเคโอเคแต่ในวันที่ดึงนี่อะไรนะต้องเดี๋ยว
ใช่ปะ
ในวันที่ดือคือแปลว่าในวันที่ดีที่เหมาะสม
ต้องดูกันอีก อ๋อในวันที่ดือ
ในวัน ในวันที่ดือ
เพิ่มมาอีกคำหนึ่งละเฮ้ยวันนี้แต่งตัวดือมากเลย
ดือแปลว่าดีแบบตรง
<laughs>
อ๋อดืออันนี้ได้อีกคำเว้ย
ตัวเลย
อ๋อคือดืออะ
ดือ
โอเคเจ้ากันไปเนาะน้องแป้งเนาะ
อันนี้ก็ศัพท์ใหม่นะเจ้าเนี่ย
อ่ะคำสุดท้ายแหละยม
อย่ามา
ไม่ใช่
อ้าว
มั่นใจใช่
<laughs> อภัยอะไรนะ
ฮะให้ความมั่น
ให้ความมั่น
อยากกินของเปรี้ยว
ไม่ยอมอย่างเงี้ย
แบบยมอะยม มีไหมยมดันม่วงแต่ว่าไม่พูดกับว่ามะไงแป้งย่อจากหนักแล้วตอนนี้ย่อมากเลยขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจที่สุดแล้วยมเฮ้ยพี่นินยมม่วงดัน
แพ้ท้องเหรอ
แพ้ท้องคือจากของเปรี้ยวไง ฝากหน่อยฝากซื้อหน่อยยมถูกไหม
อ่ะ
ไม่ถูก
ถูกก็บ้าแล้วนะ
เดี๋ยวเฉลยเหอะไม่ไหวนะเกม
ยม แค่ไปซื้อกิน เดี๋ยวเวลาเจอรถผลไม้แกก็เอาเลยลุง ยมดันยมดันม่วงรวมมาเลยรวมมาเลยยมดันม่วงก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะพูดเป็นรูปแบบประโยคให้
ไม่หนีจากนี้หรอกอยากของเปรี้ยวเนี่ย
ประชุม วันนี้ประชุมมาตั้งแต่เช้าเย็นๆแหละยม
รำคาญ
อ๋อทายเหรอ
บอกเนาะ ยมเหนื่อยเพลีย
อ่าใช่ถูกต้อง
เอ้าเหมือนจะถูกก็ถูกงี้
ก็นี่ไงประชุมมาทั้งวันน่ะ
เอ้าประชุมมาทั้งวันไงอยากสดชื่นไง
อย่างของเปรี้ยว
อยากของเปรี้ยว
อ่ะก็คือยมอ่ะมันเป็นภาษาเหนือที่ใช้กับประมาณว่าเป็นอาหารที่มันชืดแล้วมัน
อ๋อ
นิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็เอามาใช้กับกิริยาว่าแบบ
มันยมแล้ว อ๋อเวลาทำงานมาทั้งวันมันชืดมันอ๋อ
เหนื่อยเพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ไหวแล้วยม
ใช่ไม่ไหวแล้วยมมาก
ใช่ไม่ไหวนะน่าจะมีลำด้วยนะพี่ว่า
มา
อ่ะ
<coughs> ไฮไลท์จมูกอีกข้างหนึ่งค่ะแล้วก็มาตรงกลางให้ด้วยน้องแป้งบอกสวยมากเจ๊ไปออกงานได้แล้ว
สวยอยู่
ไม่ใช่แล้วถ้ามีคำว่าอยู่นี่คือไม่ work บูด
อ่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อย หมดแล้วฮะ
หมดแล้ว <laughs> ไม่งั้น
ก็ถือว่าได้สวยอยู่นะใกล้แล้วฉันว่าอีกสัก
สวยอยู่
3-4 ปีกูว่าได้แต่งหญิงแน่เลยตรงนี้
<laughs> ไปเรื่อยๆน้องแป้งไปเรื่อยๆไหนๆก็ทำให้น้องฉัดแจ้งเกิดมาขนาดนี้ละ
ใช่ฉัดหมาบอกตัวนี้นะคะยมขอพริกเกลือด้วย
ยม โอเคค่ะผู้ชนะในวีคนี้นั่นก็คือพี่นินนั่นเอง
<laughs> เย
บูดบูดบูดคือไม่ดื้อคือไม่ดื้ออ่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคราวหน้าอยากเห็นเราสองคนแข่งอะไรกัน
<laughs>
challenge อะไรกันก็คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วย
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe ให้ด้วย
ค่ะแล้วก็ใครจะส่งของอะไรให้เจ๊ดำเนี่ยตอนนี้เจ๊ดำไม่อยากได้อะไรนอกจากของเปรี้ยว
ถูกต้อง
ส่งไปได้เลย
ขอเลย ยมกอกดัน ม่วง ส่งมาของโปรด
โอเคไปแล้วนะครับ
ไปเว้ย
ดื้อ ดื้อมากเลยฝีมือแต่งหน้าฉันนะ
โอ้โคตรหลอยถ้อยเลยบอกนี้เลย
โอ้โหสับ